สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมเตนะครับ ทางช่อง YouTube เอพีช็อป พัทลุงนะครับ วันนี้ผมมีคลิปดีๆมาฝากครับ เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักจากเศษขยะ กับน้ำหมักครับ น้ำหมักเศษอาหารครับ
เนี่ยครับชุดนี้เราหมักกันมา 5-6 เดือนแล้วครับ ตอนนี้เอามาใช้ได้เลยนะครับ ปกติไม่ต้องรอถึง 5-6 เดือนนะครับ 20-30 วันก็เราก็เอามาใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ ขุดออกมาหลายหลายรอบแล้วนะฮะหลายชุดแล้ว ครั้งละ 2-3 กระสอบ 4-5 กระสอบ แล้วแต่หน้างานที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ เราไม่ต้องเอามาวางไว้เยอะๆนะฮะ คือหมักไปเรื่อยๆ เราก็ใช้ไปเรื่อยๆ ครับไว้ปลูกพวกขิงข่าตะไคร้พริก ใบมะกรูดอะไรครับพืชผักสวนครัวได้สบายเลยนะครับ เราไม่ต้องไปลงทุนซื้อปุ๋ยเคมีนะครับไม่ต้องไปซื้อคิวกระสอบละ30 บาทนะครับราคามันสูงครับเราหมักเองเลยฮะ ไม่มีต้นทุนนะครับไม่มีต้นทุน หมักเองใช้เองนะครับ เราหมักไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆไม่ต้องมาซีเรียสนะครับว่า เมื่อไหร่ปุ๋ยจะใช้ได้เราหมักประมาณเดือนก็ใช้ได้เลยฮะ นะครับชุดนี้หมดแล้วฮะกวาดหมดบ่อแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการหมักใหม่นะครับเนี่ยชุดนี้ได้20 กว่ากระสอบ ครับ เนี่ยหมดบ่อ นี่ครับเศษหญ้าที่เรา ถากเราถางนะครับ เศษหญ้าเศษใบไม้ เศษต้นไม้ที่เราจัดสวนเราแต่งสวนเอามาใส่ได้เลยฮะหมักได้ทุกอย่างเลยครับเศษฟางเศษใบไม้ใส่ได้หมดเลยนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ใบไม้สดใบไม้แห้งหญ้าแห้งหญ้าสด ได้หมดเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับมันย่อยสลายหมดนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆครับหมักเป็นชั้นนะฮะ เราก็ใส่ ใส่ หญ้าไปชั้นหนึ่งหนาประมาณ 10-20 เซนนะครับแล้วก็ตักน้ำหมักใส่เนี่ยฮะใส่น้ำหมักที่เราหมักไว้ในถังครับน้ำหมักเศษอาหารนะครับ ตักเลียราดกากน้ำหมักครับกากน้ำหมักตักให้ ชั้นหนึ่งแล้วก็เอาใบไม้มาทับอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับน้ำหมักครับ หมักไว้ไปเรื่อยๆมันในน้ำหมักจะมีจุลินทรีย์นะฮะเราทับถมไปครับ มันจะย่อยสลายเองครับ หมักไปเรื่อยๆก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังบ้านนะจะมีเศษขยะเราจะแยกนะฮะตัวนี้รีไซเคิลนะครับตัวนี้ทางนี้ขยะทั่วไปนะครับตัวนี้ใช้อะไรไม่ได้ใช้เผาอย่างเดียวฮะ อันนี้พระเอกของเราวันนี้นะครับตัวนี้ เป็นเศษอาหารครับเปลือกผลไม้ แตงโมเศษอาหารล้างถ้วยล้างจานเศษอาหาร กินข้าวเหลือเล็กๆน้อยๆก็มาใส่ในนี้ได้หมดเลยนะฮะ แล้วมาทำน้ำหมักครับเนี่ยหมักไว้ในถัง ใบนี้แล้วถัง150 ลิตรนะครับหมักไว้เลย หมัก และจะมีจุลินทรีย์ฮะ จุลินทรีย์มาอยู่ฮะแล้วก็ตัวจุลินทรีย์จะเป็นตัวย่อยสลายครับ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยครับเนี่ยครับเราใส่ไปเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นสลับกับสับเปลี่ยนกันไปครับเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องมานั่งคิดอยู่ว่า เมื่อไหร่จะเป็นปุ๋ยเมื่อไหร่จะเอามาใช้งานได้ก็คิดว่าขยะแล้วกันครับ คือขยะที่เราจะทิ้งเรี่ยราดเป็นภาระของชาวบ้านเขาเราก็มาหมักครับ หมักแล้วก็มาใช้ได้เองเลยฮะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทำไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆใส่สวนยางพารายังได้เลยฮะ แต่มีเยอะๆทำเยอะๆชุดก่อนผมไปใส่ต้นปาล์มฮะ ไปใส่สวนปาล์มครับ สวนปาล์มต้นมะพร้าวใส่ได้หมดเลยนะครับ พืชผักสวนครัวนี่โอ้ยสบายเลยครับ นะครับ ชุดนี้ เราใช้ต้นทุนก็900 บาทนะครับใช้ท่อ3ลูกท่อ50นะฮะ50 1 คูณ 1 เมตรนะครับ3ลูกก็ซ้อนกัน3ชั้น1 2 3ชั้นล่างสุดแล้วก็ผ่าให้เป็นฝาเพื่อที่จะเอาปุ๋ยออกครับอย่างที่เมื่อกี้ครับ ให้เป็นฝาแล้วก็เราหาอะไรมาปิดเอาไว้ครับเราใส่ไปข้างบน ใส่ไปข้างบนเรื่อยๆเนี่ยใส่ไปข้างบนเรื่อยๆพอเต็มเราก็ลื้อออกข้างล่างพอเป็นปุ๋ยก็ข้างล่างก็คุยออกคุยออกนะครับน้ำหมักเราจะมาใส่ในนี้ใส่ถังนี้เลย หมักไปเรื่อยๆครับใส่ไปเลย เศษอาหารเรามาใส่ในนี้เลย แล้วก็เรา ใส่แล้วก็หมัก พอมีขยะมามีใบไม้แล้วมาเราก็มาใส่ใน ท่อคอนกรีตนี้ปิดฝา เลยครับ
วันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ตัวเราเองวันนี้นะครับ ดีกว่ามานั่งโทษคนอื่นนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ
Just a touch of your love.